รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการที่จะมาแบ่งปันพลังสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ ในเนื้อหาและแขกรับเชิญที่หลากหลายทางช่อง 5 HD แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวแห่งความภูมิใจแล้วก็ความดีใจที่มีเด็กไทยไปสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติ มาให้คนไทยได้ชื่นชมกันนะคะ นั่นก็คือเด็กนักเรียนจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาค่ะ เขาเป็นตัวแทนไปแข่งขันการแกะสลักหิมะนานาชาตินะคะ ประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นที่เมือง Harbin สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ 4-7 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะคะ คว้ารางวัลชนะเลิศมาด้วยผลงานการสร้างสรรค์ที่ชื่อว่า ตุ๊กตุ๊ก เด็กๆกลุ่มนี้มีเบื้องหลังความสำเร็จอย่างไรตั้งแต่การคัดตัวการฝึกซ้อมไปจนกระทั่งแผนการและก็การออกแบบจนกระทั่งคว้าแชมป์มาในครั้งนี้ ซึ่งข่าวดีไม่ได้มีแต่เพียงเท่านี้นะคะ การแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาติที่เมืองจีนในรอบนี้เนี่ยมี วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรี และวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีก็ไปแข่งด้วย และได้รางวัลที่ 3 มาด้วยค่ะ น่าชื่นใจเหลือเกิน แต่สำหรับรายการของเราในวันนี้มาพบกับทีมวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภา ซึ่งเป็นทีมชนะเลิศค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสอนชัยชนะสุขครับ เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุดาการ จาดแก้วค่ะ ชั้น ปวช ปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายกวินสัตภักดิ์ครับ ศึกษาอยู่ชั้นปวชปี 3 ครับผม
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิแสงภูครับ อยู่ชั้นปวช3ครับ
สวัสดีครับ ผมนายองศายุทธสะอาดครับ อยู่ชั้น ปวช ปีที่ 3 ครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งคุณครูแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยนะคะเก่งมากๆเลยคุณครูนี่คือเรารวมทีมยังไงก่อนที่จะไปแข่ง
ครับคือเริ่มต้นจากการรับทราบมาว่าทางโรงเรียนเราจะจัดส่งครับผมเลย
อืม
เปิดรับสมัครนักเรียนเพื่อคัดเลือกเข้าการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ประกาศก่อน
ใช่ครับประกาศ
ใครสนใจอยากจะสมัครคือให้ทุกคนสมัครแล้วสมัครเยอะไหม
ใช่ครับ ก็มีทั้งหมด6คนครับแล้วก็
มีสมัคร6คน
ใช่ครับ
ทุกคนคือเกรงใช่ไหม
เก่งครับแล้วก็ด้วย ช่วงเนี้ยครับเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับนักเรียนจะไปศึกษาต่อด้วยครับ
อ๋อ
ใช่ครับทุกคนก็เริ่มไปมุ่งเน้นกับการทำพอร์ตการเตรียมเข้ามหาลัยกันส่วนใหญ่ครับ
อืม เพราะว่าถ้าเกิดว่าได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนมันต้องซ้อม
ต้องซ้อมครับต้องทุ่มเทเวลาใช่ครับ
ใช่ไหมคุณครู ค่ะแล้ว4คนนี่คิดยังไงถึงสมัครอ่ะน้องปั้น
ก็ หลังจากที่มีการประกาศจากอาจารย์นะคะ
ค่ะ
คือหนูสนใจเลย
สนใจเลย
ใช่เรื่อง port ก็คือพวกหนูก็ได้แบ่งเวลาในการมาทำพอสมควรแล้วค่ะก็เลยคิดว่า
นี่
น่าจะมีเวลาพอที่จะไปซ้อมแล้วช่วงซ้อมก็เป็นช่วงปิดเทอมด้วยค่ะก็คือปิดเทอมเราก็จะต้องมาทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยสนใจแล้วก็มาลองดูค่ะ
สมัครเลย
ใช่ค่ะ
สมัครคนแรกเลยป่ะคะเนี่ย
เออ4คนพร้อมๆกันหมดเลยครับเพราะว่า
อ๋อพร้อมกันเลย
ใช่ครับ
กวินล่ะคะคิดยังไงกับโครงการนี้
ก็คิดว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจดีฮะแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสในการที่เราได้แบบแสดงศักยภาพต่างๆของเราได้ด้วยประมาณนี้แล้วก็เป็นแบบคือสามารถเอาไปลง
อืม
port ได้ด้วยเป็นแบบเหมือนเป็นเกียรติยศกับเราอะไรเงี้ย
โอ้โฮสุดยอดเลยมีวิสัยทัศน์นะค่ะโอมล่ะคะ
ครับผม
ก็ผมได้เห็นรุ่นพี่ปีก่อนๆที่เขาได้ไปแข่งนะครับก็เลยสนใจอยากจะมาลองบ้างครับอยากเปิดประสบการณ์ใหม่ๆครับ
อืม
ก็เลยมาลงสมัครเพื่อฝึกซ้อมครับ
ค่ะค่ะมีผู้
ส่วนตัวผมชอบเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับแบบว่าการแกะการอะไรก็เลยลองลงดูครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เสียดายมีน้องอีก2คน
ครับ
ครับ
ที่สมัครมาแต่ว่าท้ายที่สุดเรามันมีข้อจำกัดไหมคะว่าต้องฟอร์มทีมแค่4คนคุณครู
อืม มีข้อจำกัดครับด้วยตัวการแข่งขันกฎของเขาก็ให้ระบุมาว่าทีมนักเรียนจะต้องมีแค่4คนครับแต่ถ้า
อื ม
กรณีที่เราจะ นำนักศึกษา พาไปเพิ่มครับอย่างพาไปเพื่อจะดูงานเพื่อจะมาพัฒนาในปีต่อไปไงครับ
ค่ะ
มันอาจจะต้องติดในเรื่องของปัจจัยด้วยครับงบประมาณใช่ครับ
ต้องมีงบประมาณเพิ่มเข้าไปอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าทีมหนึ่ง4คนเราก็ส่ง4คนตามนั้นก็แล้วกันอย่างนี้ค่ะทั้ง4คนนี้เขามีวิชาเอกอะไรกันคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ปั้นปั้นเรียนเอกอะไรลูก
พวกเราเรียนเอกเดียวกันหมดเลยค่ะเป็นแผนกวิจิตรศิลป์ค่ะเรียนด้วยกันหมดเลย
วิจิตรศิลป์เรียนอะไรบ้างลูก
ก็จะมีเรียนวาดเขียนเรียนประติมากรรมค่ะเรียนพื้นฐานเกี่ยวกับศิลปะแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋อ 4คนนี่คือเอกเดียวกันหมดเลย
ใช่
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีพื้นฐานทางด้านศิลปะกันอยู่แล้วแต่แกะสลักหิมะเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วมันไม่ใช่สภาพอากาศของคนไทยเราไม่ได้คุ้นเคยกับหิมะนี่คือวางแผนกันยังไงคะคุณครู
ก็เบื้องต้นครับคือที่ผมเล็งคือเรื่องของสภาพร่างกายนักเรียนครับ
อืม
ต้องพร้อมก่อนครับก็
ค่ะ
โดยการเตรียมความพร้อมคือเราจะแบ่งเวลาช่วงกลางวันเราจะซ้อมแล้วก็ช่วงเย็นก็จะให้นักเรียนพากันไปวิ่งออกกำลังกาย
ต้องออกกำลังกายด้วยต้องฟิตเหมือนนักกีฬาเลยนะโอ้ไม่งั้นไปถึงป่วยทำยังไงใช่ไหมคุณครูหมีภูมิไงฟิตหนักไหม
ใช่ใช่ครับ <chuckles> ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยต้องฝึกอะไรกันบ้าง
ใช้ได้เลยครับ ก็วิ่ง วิ่งครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิ่ง
อืม
ซะส่วนใหญ่แล้วก็มีออกกำลังกายตีแบดอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เสริมกำลังแขนเพราะว่าเราต้องใช้สิ่วใช้อะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อเพราะแกะสลักมันเครื่องมือมันหนักเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็เลยต้องตีแบด
อ่าใช่เสริมกำลังแขนครับ
ค่ะ ค่ะโอมล่ะคะมีอะไรที่ฝึกมากกว่าปกติอีกไหม
ก็ปกติเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายครับก็ต้อง <chuckles> ฝึกวิ่งแล้วก็เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ตีแบดด้วยครับกับหมีภูนี่แหละครับ ใช่
อ๋อค่ะ
เสริมกำลังแขนครับ
ค่ะกวินล่ะคะฝึกอะไรเป็นพิเศษอีกบ้างก่อนจะไป็
ก คือปกติผมชอบออกกำลังกายนะแบบยกเวทอะไรอย่างงี้อยู่แล้วไงแล้วก็แบบมาฝึกวิ่งด้วยมาฝึกตีแบดกับเพื่อนๆด้วย
อืม อืม
ครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ ปั้นก็ฝึกไปกับเขาด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าคือ
หญิงสาวหนึ่งเดียวแต่ก็ไม่หวั่นขาลุยใช่ไหมคะนี่ขาลุยใช่ไหม
ครับ ขาลุยครับ ใช่ครับ
<laughs> นี่เพื่อนๆผู้ชายหัวเราะนี่แปลว่า
ลุยสุดแล้วครับ
ลุยสุด
ใช่ครับ
<laughs> เก่งมากๆเลยทีนี้พอเราเริ่มตั้งโจทย์ว่าจะแกะสลักหิมะ
ครับ
แล้วก็แต่ละปีผลงานต่างๆที่เราดูข่าวแต่ละปีเนี่ยมันวิจิตรบรรจงมันคือโอ้โหเขาก็พัฒนาเรื่องรูปแบบเรื่องอะไรต่างๆมากมายนะคะมันออกมาเป็นตุ๊กตุ๊กออนทัวร์เราได้ยังไงปั้น
ก็ตอนแรกนะคะพวกเราได้โจทย์จากทาง Harbin มาว่าเป็นวัฒนธรรม โดยตัวอาจารย์ก็มาบอกพวกหนูแล้วก็ให้พวกหนูไปคิดกันดูว่าวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
อ๋อ อืม อืม ค่ะ
พวกหนูก็ไปหากันมาได้รับคนนี้ไปหาภาคกลาง คนนี้หาภาคเหนือ คนนี้หาภาคใต้
อ๋อ
คนนี้หาอีสานอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ ตัวสื่อกลางว่าเราจะเอารถตุกๆกันนะเพราะว่า
อืม
ต่างชาติอะค่ะเวลามาเที่ยวที่เมืองไทยเนาะเขาก็จะชอบนั่งรถตุกๆใช่ไหมคะเราก็เลยแบบว่ารถตุกๆเนี่ยแหละน่าจะเป็นแบบสิ่งที่คนเห็นแล้วรู้เลยว่าประเทศไทยแน่นอน
อืม อื ม อืม
ก็เลยเลือกมาเป็นสื่อกลางแล้วก็นำพาตัวละครทั้งหมดที่พวกหนูเลือกมาทั้ง4ภาคค่ะ
ค่ะ
แบบว่านั่งรถตุกๆไปเยี่ยมเยือนประเทศจีนอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คือที่เราเห็นนะคะคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ย คือภาพหน้ารถ ใช่ไหมหน้ารถเป็นอะไรอธิบายหน่อย
ใช่ค่ะ หน้ารถเป็นตัวยักษ์ค่ะก็คือเราเอาเรื่องของความเชื่อของคนไทยมาด้วย
อืม
เป็นยักษ์แบบว่าเหมือนกับยักษ์หน้าวัดอย่างนี้ที่ประเทศไทยเรามีอะค่ะก็เอามา
อ๋
คนดูก็รู้เลยค่ะว่าประเทศไทยพอเห็นยักษ์ใช่
ประเทศไทยแน่นอนมียักษ์เป็นทวารบาลอยู่หน้าประตูวัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็อีก2ด้านนี่เป็นอะไรลูก
ใช่ค่ะ ค่ะ สองด้านจะเป็นภาคทั้งสี่ภาคค่ะก็คือจะมีผีตาโขนแล้วก็ข้างหลังผีตาโขนจะเป็นคนภาคกลางค่ะจะให้ถือเป็นกองยาวค่ะแล้วก็ใส่หมวกชาวนา
อืม
แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นคนอีสานค่ะเราก็จะทำเป็นเหมือนแบบโค้งหน้าแบบว่าเล่นเล่นขี้เล่นนิดนึงแล้วก็ถือบั้งไฟพญานาคตรงนี้เป็นพญานาคค่ะที่เห็นอยู่
อ๋อ
ส่วนข้างหลังก็จะเป็น ภาคใต้ค่ะเป็นหน้าของหนังตะลุงเป็นหนังตะลุงที่เป็นแบบประเพณีของเขาอะค่ะ
น่ารักมากแสดงว่าเก็บรายละเอียดมาตุ๊กๆ1คันแสดงถึงศิลปวัฒนธรรม4ภาคเลย
ค่ะคิดมาแล้ว
คิดมาแล้ว <chuckles> คิดมาอย่างดีแล้วแบ่งหน้าที่กันยังไง4คนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไง
<laughs> คิดมาแล้ว ก็ตัวหมีภูกับกวินนะคะเขาจะชอบใช้แรงค่ะก็เลยจับไป
ชอบใช้แรงพวกใช้กำลัง
ค่ะก็เลยจะจับไปทำเรื่องโครงสร้างก่อนค่ะตอนแรกก็คือ
ให้ทำอะไร ค่ะ
ด้วยความที่ก้อนหิมะมันใหญ่มากเราต้องตัดโครงสร้างหลักๆออกก่อนตัวพวกผู้ชายเขาก็จะแบบว่าใช้แรงนิดนึงพอวันที่สองเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องการเริ่มเก็บ
อืม อืม
detail หน้าเริ่มทำให้หน้ามันขึ้นมาให้เห็นภาพรวมทั้งหมดอะค่ะ
อืม อืม
แล้ววันที่3ก็เป็นการเก็บรายละเอียดลวดลายต่างๆที่เห็นค่ะแล้วก็ขัดพื้นผิวให้มันมีความเรียบเนียน
อืม ทั้งหมดทำกี่วัน
2วันกับอีกครึ่งวันค่ะ
2วันครึ่ง2 วันครึ่งคือวันหนึ่งคือยาวทั้งวันเลยไหม
กับ ใช่
ได้
ทั้งวันเลยครับ
นอนกันไหมคะเขามีเวลาจำกัดไหมคะครู
เขามีเวลาจำกัดครับ โดยให้เริ่มทำงาน8โมงเช้าครับ
ค่ะ
จนถึง2ทุ่มครับ แต่ว่าด้วยตัวผมกังวลว่าตัวชิ้นงานจะไม่เสร็จครับเลยขอนักเรียนว่าเราขอต่อกันนิดหน่อยได้ไหมใช่ครับก็ถึงประมาณ4ทุ่มครับ
ค่ะ ลากยาวได้ไหม อืม โอ้โฮ สุดยอดความทุ่มเทเลยเด็กๆกวินเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ครับผม
มันยากตรงไหนขั้นตอนอะไรต่างๆที่พอเราวางแผนแล้วเราพอไปเราเป็นฝ่ายใช้กำลัง
ครับผม
ก็คือสกัดให้มันเป็นรูปเป็นร่าง
ครับ
พอเหมาะแล้วยังไงต่อแล้วตรงไหนยาก
ครับเรื่องความยากก็คือจะมีเรื่องเกี่ยวกับอากาศหนาวด้วยมันจะทำให้แบบร่างกายเราแบบช้าลงอะไรเงี้ยครับแล้วก็เรื่องขนาดคือแบบเราตอนที่เราทำปกติอะมันแบบแค่60คูณ60อะฮะแต่นี่คือ3เมตรเราก็ต้องไปแบบ
ค่ะ
ขยายสเกลอีกมันก็เลยจะมีความงงเรื่องแบบ เกี่ยวกับรูปทรงต่างๆของวัตถุอะครับ
อืมแล้วหนาวสั่นนี่คืออุปกรณ์อะไรต่างๆเราพร้อมไหมเราครบไหม
ก็ครบฮะแต่ว่าคือมันก็หนาวมากอะบางทีมันก็แบบหนาวเกิน
แล้วมือ <chuckles> เออ
<laughs> ครับผม ก็เย็นเลยฮะมันก็แบบชาๆเวลาทำมันก็ชาๆครับ
ค่ะ
แต่ว่าต้องทำไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเวลาทำไปเรื่อยๆเนี่ยร่างกายมันได้ขยับอะมันจะแบบ ทำให้แบบมีเหงื่อออกมันจะทำให้แบบเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้นใช่ฮะ
มือไม่แข็ง <chuckles>
คือถ้าอยู่นิ่งๆก็คือแบบแข็งเลยอะฮะ ประมาณนั้น
โอ้โฮ ทุกคนนี่คือครั้งแรกที่เจอสภาพอากาศแบบนี้กี่องศาลูกวันที่เราไปทำงานกัน
ประมาณ-20ครับ
-20 แล้วก็ต้องทำงานด้วยเก่งมากเลยอะไรอีกนอกเหนือจากความหนาวที่มันยากสำหรับโอม
ใช่ครับ ก็เรื่องถุงมือกับรองเท้าครับ
อืม
พออยู่ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นนานๆนะครับ
ค่ะ
ถุงมือกับถุงเท้าเนี่ยมันเริ่มจะกันไม่อยู่ครับ มันจะเข้าไปแบบในนิ้วมือกับเข้าไปในนิ้วเท้าครับทำให้แบบแข็งมากครับต้องคอยเข้าไปหลบในที่พักที่เขาเตรียมไว้ให้ครับเพื่ออุ่นร่างกายครับ
ค่ะ
ใช่แล้วก็พออุ่นเสร็จแล้วก็ออกมาทำงานต่อแต่ว่ามือเนี่ยคือแข็งเลยครับขนาดใส่ถุงมือนะครับ
ค่ะ ค่ะตอนที่เขาตัดสินน่ะ กังวลขนาดไหนแล้ววิธีการตัดสินเขาเป็นยังไงคะคุณครู
ครับคือตอนนั้นนะครับผมคุยกับนักเรียนแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวกันโดยผมเห็นผลงานแล้วครับผมก็คุยนักเรียนบอกว่า
อืม
โอเคเรามาเต็มที่แล้วเราสุดเต็มที่แล้วผมภูมิใจในตัวพวกเราแล้ว
อืม
ได้ไม่ได้ผมก็ภูมิใจพวกเราแล้วเราไปเที่ยวกันผมก็ไปเที่ยวกันโดยที่ว่าไม่ได้
อืม ไปเที่ยวในวันตัดสิน
ใช่ครับ
คือเรารู้ว่าเดี๋ยวกรรมการจะเดินดูทีละผลงาน
ใช่ครับ
อย่างเงี้ยคุณครูปล่อยวางแล้ว
ครับเพราะว่า ก็ไม่อยากจะไปคาดหวังแล้วครับเพราะใช่ครับก็ไปเที่ยวกันพอกลับมาเสร็จปุ๊บ
ไม่กดดัน
มี volunteer แจ้งมาว่า เขี้ยวของยักษ์หักครับ
เออ
ให้รีบมาต่อเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์ผมก็
เขี้ยวยักษ์เครื่องข้างหน้ารถเนี่ย
กำลัง ใช่ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็เลยรีบกลับกันมา ก็พอกลับมาถึงก็มีคำถามจาก volunteer ครับว่า คุณรู้สึกยังไงกับการได้รางวัลครั้งนี้ผมก็งงครับแล้วก็ มีกวินเขามาถึงก่อนครับเพราะว่ามารถ2คันกวินมาถึงก่อนแล้วก็โดนลากไปซ้อมรับรางวัลครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็เขาจะเป็นคนแรกที่รู้ครับว่าทีมเราได้รับรางวัล
เอ้ยเป็นยังไงบ้างกวินนาทีนั้นเป็นยังไงพอ
ครับ
ก็
ลงจากรถมาโดนลากไปรับรางวัลไปซ้อมรับรางวัล
คือตอนนั้นก็มีงงๆบ้างครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้อะไรไงแล้วแบบเดินไปซ้อมเลยอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ
แล้วแบบจู่ๆก็มีแบบเหมือนเป็น staff ชาวจีนอะไรเงี้ยเดินมาบอกมาคุยกับ volunteer ผมว่าแบบ เราได้รางวัลที่หนึ่งนะอะไรเงี้ยตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกเพราะว่าเขาพูดภาษาจีนเนี่ยครับผม
เออ
แต่แล้วพอ volunteer มาแปลให้ผมอีกทีผมก็แบบ ก็งงๆอ่ะตอนแรกงงๆเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยมั่นใจในภาษาของผมได้ไงไม่รู้ว่าแบบ
อืมไม่รู้ว่าสื่อสารถูกไหม
ผมแปลถูกเปล่า ใช่ใช่ใช่
อาๆ
แล้วพอเขาแปลอีกทีผมก็เอ้ยผมก็ตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราได้รางวัลนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยโทรไปบอกปั้นนะฮะว่าเออเราได้รางวัลแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด
ครับผม
ทุกคนก็แย่กันเลยรถคันหลังที่ยังมาไม่ทันนี่ก็
ใช่
ครับ
ทราบข่าวตั้งแต่อยู่ในรถอย่างนั้นใช่ไหมอยากให้ทุกคนบอกถึงความภูมิใจในตัวเองจากการไปคว้ารางวัลนี้มาปั้น
ก็หนูดีใจมากเลยค่ะ ตอนที่รู้ก็คือเป็นกวินโทรมา หนูรับสายแล้วก็แบบตะโกนดังมากตรงนั้นเลยร้องไห้กันเลยค่ะทุกคนวิ่งมากอดแบบโอ๊ยจริงเหรอดีใจอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวพ่อแม่ก็คือภูมิใจมากเขาก็
อื ม
แบบว่าคอยติดตามข่าว คุณแม่หนูก็จะ จ้างรถแห่เลยค่ะ ตอนแรกเขาดีใจมากเลย
อืม
ก็ภูมิใจค่ะหนูรู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ได้อายที่ไปทำอะไรแบบนี้เลย
อืม
ดีใจมากๆค่ะภูมิใจกับตัวเองด้วย
ค่ะอ้าวหมีภูบ้างหมีภู
ก็ดีใจครับ ดีใจพูดตอนได้ยินข่าวก็พูดไม่ออกเลยร้องไห้เลย <laughs> ดีใจสุดๆเลยครับ
ค่ะโอมล่ะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าที่ปั้นได้ยินข่าวจากกวินนะครับแล้วก็ มากอดกันเลยครับแบบเอ้ยดีใจมากๆนะก็รู้สึกภูมิใจมากครับที่เราทุ่มเทกันขนาดนี้แล้วได้รับรางวัลนี้มาครับ
ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมฟังความภาคภูมิใจของแต่ละคนแล้วก็ฟังเบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ไปแล้วแต่ว่าจะขาด แขกรับเชิญในช่วงต่อไปไม่ได้เลยเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีในระดับนโยบายสนับสนุนส่งเสริม ก็คงไม่เห็นภาพนี้เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งเราจะพบกับท่านผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการอาชีวศึกษาเสาวภาค่ะสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ค่ะสำหรับช่วงนี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญคนสำคัญของเรื่องนี้อีก2ท่านนะคะท่านแรกค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะคะท่านผอ.รังสรรค์บางรักน้อยค่ะ และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นรองผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะคะท่านรองอารยาฉายชูวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่านผอ.คะที่
ครับ
ได้ คว้าแชมป์ในครั้งนี้มาให้คนไทยได้ภูมิใจ อยากให้ผอ.เล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่า มีนโยบายยังไงในการส่งเสริมเด็กๆไปเมืองจีนครั้งนี้คะ
ในการส่งเข้าแข่งเนี่ยมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับ เรื่องบุคลากรเรื่อง
งบประมาณล่ะ
งบประมาณ เรื่องวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกซ้อมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
ก็คุยกับทางท่านรองนะครับโอ้พอเห็นความตั้งใจของคุณครูเห็นความตั้งใจของลูกศิษย์ แล้วก็เห็นความตั้งใจของ ท่านรองผู้อำนวยการที่ดูแลตรงนี้นะเพราะท่านเป็น backup อยู่ นะครับ ซึ่งเราก็มานั่งคุยกันเรื่องงบประมาณเนี่ยเราจะทำไงเพื่อส่งเสริมคุณครูกับลูกศิษย์ชุดนี้ไปแข่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้อง มานั่ง อะไรที่เราจะเตรียมความพร้อมให้กับลูกศิษย์ แล้วก็อะไรที่เราจะหามา support ลูกศิษย์ได้ก็คืองบประมาณนั่นแหละส่วนใหญ่ เพราะเราต้องออกเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยเรายึดหลักธรรมาภิบาล
ค่ะ
ในการดำเนินกิจกรรมโครงการอะไรต่างๆของ สถานศึกษาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะยึดประโยชน์ของครูของเด็กเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
นะครับ สุดท้ายเราตัดสินใจส่ง ซึ่งคุณครูสอนชัยน่ารักมาก
ค่ะ
คุณครูสอนชัยก็ทุ่มเทสละเวลาอะไรต่างๆในการฝึกซ้อมลูกศิษย์ นะแล้วก็ให้
ปิดเทอมไม่ได้ปิดกันละ
ทัศนคติต่างๆในการฝึกซ้อมและการเตรียมตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างยกตัวอย่างชุดในการใส่ไปแข่งขันเนี่ย เป็นของรุ่นพี่แชมป์เก่า
ของรุ่นพี่
เมื่อ7 ปีที่แล้ว
ต้องเอากลับมาใช้ใหม่
<laughs> เป็น10 ปีนะครับ
ค่ะ
บางสิ่งก็ไม่สมบูรณ์เราก็เอาไปซ่อมเช่นรองเท้าเช่นกันหิมะกันความเย็นอะไรถุงมืออะไรพวกนี้
อ๋อ ค่ะค่ะ
เราไม่ได้ซื้อใหม่หมดทุกอย่าง
ประหยัด
แล้วเวลาซ้อมเนี่ย ก็ แหม เรามีเครือข่ายเยอะนะเพราะวิไลเราเก่าแก่
ค่ะ
123 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะ
รุ่นพี่เราก็มีฝีมือ
อืม
นะอาจารย์สอนไทยก็ประสานงานแล้วก็มาช่วยเทรนน้องๆลูกศิษย์นะครับ
น่ารักมากค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยเราก็คุยกันว่ายังไงก็ต้องส่งแล้วก็
อืม
ทำให้เต็มที่
ค่ะ
ก่อนส่งก็ได้คุยพูดคุย เพราะว่าอาจารย์ตัวอาจารย์เนี่ยบอกไม่อยากกดดันคุณครูและลูกศิษย์ บอกไป แข่งให้สนุกลูก
ค่ะ
นะ
หาประสบการณ์นะคะ <chuckles> อืม
ไปทำให้เต็มที่ของเราแพ้ชนะอาจารย์คนนี้ไม่สนเลย
อืม
ไม่สน
ค่ะ
ก็จริงๆเราก็รู้นะว่าเราไม่อยากกดดันลูกศิษย์แล้วก็คุณครู
ค่ะ
เพราะว่า ถ้ามันจะได้ที่ 4 ที่ 5 หรือ <laughs> ได้ชมเชยหรืออะไรเราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ พอได้ชนะเลิศนี่คือ
<laughs>
สุดยอดแห่งความภูมิใจเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังท่านรองผู้อำนวยการเสริมนิดนึงนะคะ โครงการนี้มันเสริมทักษะเสริมประสบการณ์ แล้วก็มันให้อะไรกับในวิทยาลัยของเรา รวมทั้งคนที่ได้ประสบการณ์ตรงอย่างเด็กๆ แล้วก็คุณครูบ้างคะ
ค่ะขอบคุณค่ะก็ ในโครงการนี้นะคะที่ตั้งใจแล้วก็ตั้งแต่ที่คุยกับคุณครูเช็คความมั่นใจกับครูก่อนว่าเตรียมความพร้อมทันไหมนะคะ
ค่ะ
คือเด็กๆที่ถ้าได้ไปร่วมกิจกรรมนี้จริงๆนะคะมันเป็นความภาคภูมิใจ ทั้งภายในวิทยาลัยคนภายในวิทยาลัยก่อนนะคะ
อืม
ศิษย์เก่าค่ะ
อืม
ศิษย์เก่าเนี่ยรวมถึงอย่างน้ององศานะคะผู้ปกครองค่ะเป็นศิษย์เก่าทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่ ค่ะ
อ้อ
ก็ทางศิษย์เก่าค่ะซึ่งเราเป็นแชมป์ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ
ค่ะ
วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภาเป็นแชมป์ครั้งแรกแล้วเราก็ ไม่ได้ส่งแข่งต่อเพราะเราได้2ปีต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้ส่งแข่งจนถึง
อื ม
ปี66นี้ที่เราส่งแข่งนะคะ คุณครูสอนชัยอายุ27ปีเองนะคะ
โอ้โฮ
แล้วได้มาเมื่อปีที่ผ่านมาท่านก็มาสมัครเป็นครูที่เราอะค่ะ
ค่ะ
ก็มีทางอาจารย์บุญธรรมซึ่งเป็นอาจารย์เก่าที่นี่ท่านก็เป็นแชมป์มาค่ะแล้วก็ได้พูดคุยกันเมื่อปี 2563 ว่าเราควรที่จะส่งเด็กไปแข่งในระดับนานาชาติอีกค่ะ
อืม
แต่ด้วยที่คุณครูอะค่ะเรายังต้องดูคุณครูว่าคุณครูสามารถเตรียมเด็กได้หรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
ไปที่นู่นเราเป็นเมืองร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าไปที่
อืม
Harbin มันหนาวมากค่ะประเทศจีนเราจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงค่ะแต่เราก็มีศิษย์เก่ามีเครือข่ายที่คอยช่วยเหลือค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ เด็กๆเราได้มองเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาค่ะแล้วก็มองเห็นความสามัคคีค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่า ก่อนที่เขาจะไปค่ะเราก็คุยกับคุณครูว่า
ไหวไหมดูก่อนอ้าว
จะต้อง ใช่ค่ะไหวไหมเด็ก
ดูท่าทางดูความมุ่งมั่นทุ่มเท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ปิดเทอมที่บอกมากันทุกวัน
ใช่ค่ะ
ซ้อมแกะสลักไม่พอตอนเย็นแบบฟิตร่างกายอีก
ค่ะ ต้องไปออกกำลังกายค่ะ
เพราะฉะนั้น
เป็นข้อห้ามเลยค่ะ
อาจารย์มองแล้วนี่คือ ไหวแน่
ใช่ค่ะห้ามคือข้อห้ามข้อเน้นไม่ใช่ข้อห้ามค่ะเน้นสำคัญคือเด็กต้องออกกำลังกายค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปเจอที่นู่นมันหนาวจริงๆเพราะเด็กๆยังไม่เคยไปเพราะเราก็เช็คเด็กทุกคน
ค่ะ ค่ะ
จากที่เด็กเข้าแข่งขัน6เหลือ4พอ4คนเนี้ยจะต้องไปออกกำลังกายให้นะคุณครูจะต้องจัดระเบียบเด็กให้ได้แล้วก็แบ่งหน้าที่กันให้ได้แต่คุณครูเขาสามารถแบ่งงานให้เด็กๆได้อย่างชัดเจนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
รวมถึงเด็กๆเขาก็ได้มีส่วนร่วมในการทำงานครบทุกขั้นตอนเลยค่ะ
นี่ฝ่ายบริหารก็ไว้วางใจแล้วก็สนับสนุนเต็มที่
ค่ะ
ครับ
สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
แล้วพอจะไปผอ.บอกไปให้สนุกนะลูกไม่ต้องกดดันแต่จริงๆในใจเราก็ต้องแหมนะ
ครับ ครับ
ต้องคาดหวังค่ะ
<laughs> เราก็ต้องลุ้นนิด
แอบเชียร์อยู่แอบ
คาดหวัง
นึง
เชียร์อยู่แอบเชียร์อยู่
ค่ะ
แล้วในที่สุดก็คว้ารางวัลมาได้ค่ะมัน
ประสบความ
ค่ะ
ให้อะไรกับวิทยาลัยเราบ้าง
สำเร็จ
อันดับแรกก็คือให้ชื่อเสียงเกียรติยศมาแก่วิทยาลัยเรานะคะแล้วก็เราได้นำรางวัลระดับนานาชาติ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ ทวงแชมป์เก่ากลับคืนมาค่ะ <laughs>
สุดยอดค่ะนโยบายชัดเจนมีวิสัยทัศน์แล้วก็การสนับสนุนส่งเสริมเต็มที่และพวกเขาทำได้ด้วยตัวเขาเองด้วยกับคุณครูผู้ฝึกสอนเนี่ยนะคะจึงทำให้เกิดความภาคภูมิใจในวันนี้เกิดขึ้นค่ะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงท้ายจะให้ทุกๆท่านฝากบอกฝากสร้างแรงบันดาลใจไปยังคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่กับความสนใจในแง่ของการเรียนอาชีวศึกษาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะ มาฟังแรงบันดาลใจหรือว่าสิ่งที่ทุกๆท่านในรายการของเราวันนี้อยากจะฝากให้กับคุณผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือว่าน้องๆนักเรียนที่สนใจทางด้านอาชีวศึกษา เชิญท่านผู้อำนวยการก่อนเลยค่ะ
ครับก่อนอื่นขอขอบพระคุณนะครับคุณพิธีกรแล้วก็รายการด้วยนะครับที่ให้เกียรติกับทางวิทยาลัยนะครับ ก็ ประเทศของเราณปัจจุบันนี้ กำลังขาดแคลนกำลังคน ขนาดกลาง กำลังคนแรงงานชั้นกลางเนี่ยสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะเชิญชวน น้องๆนะครับเยาวชน ผู้ที่กำลังจะสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็น้องๆที่กำลังจะสำเร็จม.ปลายชั้นมัธยมศึกษาปีที่6เนี่ย มาเรียนต่อที่วิทยาลัยในระดับปวช.และปวส.นะครับ
อืม
ก็ตอนนี้วิทยาลัยก็เปิดรับสมัครอยู่นะครับ
ค่ะค่ะท่านรองค่ะ
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะถึง เยาวชนคนไทยนะคะที่สนใจทางด้านวิชาชีพนะคะก็ ในวิทยาลัยชีวศึกษาเสาวภานะคะก็ยังมีสาขาคหกรรมศาสตร์ค่ะก็
มีทั้งหมดกี่สาขา
สามสาขาคหกรรมศาสตร์ ค่ะ
คหกรรมศา
คหกรรมเนี่ยจะแยกเป็นแฟชั่นค่ะ
สตร์ ค่ะ
คหกรรมทั่วไปแล้วก็คหกรรมอาหารค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะในสาขาอาหารค่ะแล้วก็ทางด้านศิลปกรรมค่ะก็จะมีวิจิตรศิลป์ค่ะก็คือน้องๆท
อืม ค่ะ ทีมี่เนี้ยวิจิตรศิลป์ค่ะ
ไปแข่ง ใช่ค่ะ ออกแบบค่ะแล้วก็ออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็จะมีประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวก็จะมีแผนกวิชาการโรงแรมค่ะ
โอ้โฮ
แล้วก็เราก็ยังมีสาขาใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะคะคือการจัดการธุรกิจอาหารค่ะ
ค่ะค่ะ
เราก็ยังมีถึงระดับปริญญาตรีค่ะในด้านอาหารและโภชนาการค่ะ
อืม
ก็อยากจะฝาก นักเรียนหรือว่าที่จบมาแล้วมองเห็นอาชีพ
ค่ะ
ก็มาที่วิทยาลัยชีวศึกษาเสาวภาของเราได้เรายังมีคุณครูหลายๆท่านที่พร้อมที่จะให้ความรู้ แล้วก็ให้ความรักและให้ความอบอุ่นค่ะ
ค่ะ
ตามนโยบายเรียนดีมีความสุขค่ะก็อยากที่จะให้เขาเข้ามาเยอะๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านรองค่ะเอามาฝั่งนี้บ้างฝากทิ้งท้ายกันคนละข้อสำหรับท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเพื่อนๆหรือว่าน้องๆที่ดูรายการของเราอยู่นะคะเอาคุณครูก่อนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับก็
สัญญาก่อนว่าจะยังไม่ไปไหน <laughs>
สัญญาครับสัญญาครับ ก็ขอฝากนะครับนักเรียนเยาวชนนะครับที่กำลังมองหาตัวตนว่า เราชอบอะไรนะครับผมมองว่าวิทยาลัย
อืม
อาชีวศึกษาเสาวภานะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังหาตัวตนอยู่ครับเพราะว่า
อืม
ด้วยสาขาที่หลากหลายครับแล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงในขณะเรียนแล้วก็ออกไปสถาน
อืม อืม
ประกอบการด้านนอกจริงๆผมว่า
อืม
เหมาะสำหรับ นักเรียนที่กำลังมองหาตัวตนครับนะครับก็ตอนนี้วิทยาลัยเรากำลังเปิดรับสมัครอยู่ครับใครสนใจก็
ค่ะ ค่ะ
เข้ามาได้เลยครับขอแค่มีใจรักครับ
ค่ะ ค่ะแล้วดูหลักสูตรดูสาขาวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ทันสมัยแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดในเวลานี้ด้วยอย่างแท้จริงนะคะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะอ้าวเด็กๆทีละคนค่ะปั้นอยากจะบอกอะไร
ก็ฝากถึงน้องๆที่มีความสนใจในด้านศิลปะนะคะที่แบบรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรชอบอะไรก็เริ่มพัฒนาตัวเองฝึกฝนเพื่อที่จะ ไปต่อในทางที่ชอบอะค่ะ
ค่ะ
ทำสิ่งที่รัก
ก็สำหรับน้องๆที่สนใจด้านศิลปะนะครับก็พี่ก็แนะนำให้มาเรียนวิทยาลัยอาชีวะเสาวภานะครับ เนื่องจากอาจารย์น่ารักทุกคนครับแล้วก็สอนดีด้วยครับผมขอบคุณครับ
ก็อยากจะฝากนะครับน้องๆที่สนใจ ศิลปะ นะครับก็แนะนำแผนกวิจิตรศิลป์ของเราแล้วก็โรงเรียนเราก็มีอีกหลายแผนกที่ เปิดสอนด้วย
อืม
ใช่ครับและถ้าอยากได้โอกาสดีๆอย่างนี้ก็ลองเข้ามาครับที่วิทยาลัยเราครับผม
อืม ค่ะ
อยากจะฝากถึง น้องๆเยาวชนรุ่นต่อไปนะครับ ก็ อยากให้เข้ามาเรียนที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเสาวภานะครับ ก็มีแผนกศิลปะต่างๆ มากมายครับ ทั้งออกแบบนิเทศ แล้วก็ออกแบบ ผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็วิจิตรศิลป์ครับ ก็ถ้าไม่มาเรียนที่นี่ก็คงไม่ได้รับโอกาสดีๆอย่างนี้ครับ ก็น้องๆที่สนใจด้านศิลปะก็เข้ามาเรียนได้นะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะคะท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการคุณครูแล้วก็เด็กๆด้วยนะคะแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ ครับขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์รายการของคนไทยรายการที่ห่วงใยคุณสำหรับวันนี้เราทุกคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ